ก่อนที่ท่านจะไปฟังดวงของท่านนะครับ ใครที่สนใจที่จะเสริมดวงชะตาชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงินความรักนะครับ อาจารย์ผู้ครับจะมีแผ่นมงคลชะตาชีวิตครับ ซึ่งบรรจุเรื่องของดวงของท่านนะครับ วันเดือนปีเวลาเกิดของท่านนะครับ ให้เทวดาคุ้มครองดวงของท่านนะครับ นอกจากนั้นแล้วแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ ยังมีตำแหน่งดาวที่เป็นตำแหน่งดีในหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของเกษตราธิบดี มหาจักรมหาอุดราชาโชค เพื่อเสริมดวงของท่านนะครับ ใครที่สนใจที่จะเขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ สามารถที่จะสอบถามได้ที่ ไลน์ แอส ไอ horomaster นะครับ เพียงแผ่นละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ สวัสดีครับ คนที่เกิดลัคนาราศีมังกรนะครับ ประจำช่วงเดือนมีนาคมนะครับ คนที่เกิดลัคนาราศีมังกรครับ ในช่วงจังหวะตอนนี้นะฮะ ถือว่าอารมณ์ค่อนข้างที่จะมีความหลากหลายนะครับผมทางด้านอารมณ์นะ เพราะว่ามีดาวนะหลายๆดวงฮะนะมาสัมพันธ์ในภพภาษาหมอดูว่าภพตนุคือตัวเราหรือตัวตนนะนะมีความฟุ้งฟิ้งนะกระดิ่งแมวเรื่องของความคิดนะไอ้นู่นก็อยากทำไอ้นี่ก็อยากทำนะอันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าสมมติว่า มันทายในมุมไม่ดีล่ะ มันแปลว่านะคิดแล้วนะใจมันลอยอยู่ตลอดเวลานะ นะตัวอยู่ตรงจุดนี้ใจมันลอยไปถึงตรงจุดอื่นอย่างเงี้ยเป็นต้นก็ได้นี่คือสิ่งที่ต้องระวังไว้เช่นเดียวกันนะครับผมว่าคุณจะเป็นในแบบแบบไหนนะฮะอ่ะมองในเรื่องเกี่ยวข้องกับการทำมาหากินนะครับ ดาวการงาน ของคุณคือดาวศุกร์ โคจรมาทับจุดเกิดนะภาษาหมอดูเรียกว่ากรรมะตนุกรรมะก็แปลว่าการงาน ตนุคือตัวเราตัวเรานะกรรมะตนุก็แปลว่างานนั้นวิ่งเข้ามาหาเจ้าดวงชะตาชีวิตณขณะนี้นะเจ้านายยัดเยียดงานมาให้เอางานกองโตมาให้อ่าก็ได้นะหรือมีโปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามาหาคุณได้ในช่วงปัจจุบันนี้ซึ่งจะทำให้คุณนั้นมีมุมของความมั่นคงแต่อาจจะขัด อะไรบางอย่างกับคุณหรือคุณอาจจะไม่ชอบบ้างตรงจุดนี้ก็ต้องยอมยอมปล่อยมันไปนะต้องบอกงี้แต่ดาวการงานมันมีตำแหน่งเป็นเทวีโชคแปลว่าไอ้งานตรงจุดนั้นน่ะมันจะทำความมั่นคงให้กับตัวคุณเองแต่คุณอาจจะรู้สึกเบื่อ นะเซ็งนะ เรื่องของเงื่อนไขของเวลาแหมต้องทำงานแทนที่จะแปดชั่วโมงเสร็จปุ๊บกลับบ้านนะต้องมีครึ่งชั่วโมงนะเพื่อทำงานตรงนี้ให้จบหรือต้องหอบงานกลับมาทำที่บ้านนะต้องทำงานในช่วงวันเสาร์อย่างนี้เป็นต้นนะมันก็อาจจะมีมุมแบบเบื่อเบื่อบ้างนะแต่ขอให้อดทนอย่างไรเสียสิ่งที่ได้รับมาในช่วงปัจจุบันนี้มันสร้างมูลค่าให้กับตัวคุณเองให้คุณนั้นเจริญมากขึ้นมากกว่าเดิมนะครับผมตามนี้นะครับส่วนเรื่องของการเงินครับ ในช่วงนี้มีตำแหน่งในเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองนะดีขึ้นนะมรณะกระดุมพระนะ ความเจ็บป่วยก่อเกิดรายได้นะมรณะกระดุมพระสิ่งเก่าๆหรือเงินเก่าๆที่มันไม่ได้คืนในช่วงก่อนหน้านะเช่นเก็บเช็คของลูกค้ายังเก็บไม่ได้มาเก็บได้ในช่วงปัจจุบันนี้นะฮะกรรมมรณะกระดุมพระนะลูกค้าเก่าๆนะกลับมาใช้บริการคุณก่อเกิดในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายได้อ่ะก็แปลแบบนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นแปลว่าไอ้ภาพรวมในเรื่องเกี่ยวกับรายรับนะก็จะมีมุมที่นะเพิ่มมากขึ้นในช่วงปัจจุบันนี้นะครับผมส่วนเรื่องของความรักครับในดวงนี้เนี่ยในหลักโหราศาสตร์เนี่ยถือว่าชิวๆยังไม่มีอะไรเคยเป็นแบบไหนในช่วงก่อนหน้าถ้าทะเลาะก่อนหน้าก็ทะเลาะกันต่อไปนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่สมมติว่าอาจารย์นะช่วงนี้เนี่ยความรักมันโอเคมันก็โอเคเหมือนเดิมแต่ ความหงุดหงิดของคุณนะจะทำให้มันเหมือนเดิมอ่ะแยกเป็นประเด็นนะแปลว่าไอ้คนที่ทะเลาะทะเลาะอยู่แล้วก็ทะเลาะต่อไปแต่ถ้าไอ้ตัวคู่อ่ะถ้าคนที่มันดีอยู่แล้วนะคู่ดีแต่ตัวคุณหงุดหงิดง่ายงั้นปัญหาคืออยู่ที่ใครก็อยู่ที่คุณเนี่ยนะฮะที่คุณจะต้องแก้ไขในเรื่องเกี่ยวข้องกับอะไรอารมณ์ของตัวคุณเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับผมตามนี้นะเอาละนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์ใครที่อยากที่จะปรึกษาอาจารย์ผู้เป็นการส่วนตัวนะฮะนัดหมายอาจารย์ผู้ได้ที่ ไลน์ แอท ไซน์ horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ